สวัสดีค่ะ Paula Lifestyle in Australia นะคะ วันนี้มาทำเมนูอาหารฝรั่งค่ะนะคะ อิตาเลียนนะ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นมันฝรั่งเนาะมาทำสำเร็จรูปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ มันฝรั่งนะ potato นะคะ จะทำ Pasta นะคะทุกคน จะมีครีมนะคะ เป็น Pasta bake นะคะ อันนี้ก็มีครีมนะคะ ครีมชีส onion นะคะ ใส่อะไรเอ่ยก็จะใส่ปลาทูน่ากระป๋องนะคะ เนี่ยอาหารพ่อบ้านง่ายๆ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยค่ะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ทุกคนค่ะทำง่ายๆค่ะนะคะพลาจะเอาไปลวกมันฝรั่งนะคะ แล้วก็มาทำการหมักปรุงเข้ากันนะคะ แล้วก็ไปอบในโอเว่นนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ เดี๋ยวพอลล่าจะทำยังไงเข้ามาชมกันนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ หัวหอมค่ะนะคะ จะหั่นเป็นชิ้นเล็กนะคะ เดี๋ยวไปลวกมันฝรั่งก่อนนะคะ ใส่เกลือนะคะ ลวกเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ต้มได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวไปรินน้ำออกนะคะ ใช้เนยนะคะ ใช้เนยแทนน้ำมันนะคะ ใส่หัวหอมนะคะ ผัดพอหอมนะคะ หอมนะคะ เราก็จะเอาปลาทูน่านะคะ กระป๋องลงไปผัดด้วยนะคะ ตามด้วยทูน่าเลยค่ะ จากนั้นก็เอามันนะคะฝรั่งลงไปผัด จากนั้นตามด้วยหมูแฮมนะคะ ใช้แฮมแทนเบคอนนะคะ ตามด้วย Pasta เบกนะคะ อันนี้พอล่าทำก็เป็นตามที่พอล่าคิดเองนะคะ อาจไม่ทำตามสูตรตามที่เขาทำกันนะคะพอล่าก็ทำแบบพอล่าคิดได้ <laughs> เป็นสไตล์พอล่านะคะ ทุกคนค่ะนะคะ พอลล่าก็จะใส่นะคะ ครีม onion ชีสนะคะ แต่ตามใจชอบนะคะพอลล่าไม่ได้ตวงไม่ได้วัดปริมาณมากน้อยนะคะ ก็กะเอานี่แหละค่ะนะคะ ตอนนี้เครื่องก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเทใส่ถาดเข้าในโอเว่นเลยนะคะ ก่อนเทใน ถาดนะคะ ก็ฉีดน้ำมันมะกอกนะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดเนาะ เวลาเข้าในโอเว่นนะคะ เทใส่เลยค่ะ ก็จะราดหน้าด้วยชีสอีกรอบนะคะ เพื่อความอร่อยความเข้มข้นนะคะ ค่ะ เรียบร้อยไปเข้าอบในโอเว่นนะคะ สุกยังไงเดี๋ยวมาชมตอนต่อไปนะคะ Pasta มันฝรั่ง อบด้วย ทูน่า กับแฮมกับชีสนะคะ เป็นง่ายๆสไตล์ของพอลล่าทำเองนะคะ อบออกมาเลยสีเหลืองทองกำลังดีนะคะ หอมหอมค่ะทุกคนค่ะดูสิ หอมชีสมากเลยค่ะ น่าทานมากนะคะ วันนี้ทำอาหารฝรั่งให้คุณพ่อบ้านค่ะนะคะ พอล่าทำไม่เป็นนะทุกคนค่ะ แต่ลองผิดลองถูกทำออกมาก็อร่อยนะคะ เป็นสไตล์ของพอล่านะคะทำทานเองนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ